วันนี้และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะฮะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบชมรายการของเราแล้วนะครับน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาและได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดร.ณัฐพล โพวิจิตรครับส่วนของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่า ไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในรูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารไซโตไคน์
ฮะ
ออกมาเนี่ยพอสารตัวนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระเพาะก็จะเกิดการหลั่งกรดเกลือหรือไฮโดรคลอริกออกมาก็ทำให้ปริมาณของกรดมันเยอะก็เรียก
ฮะ ฮะ
hyperacid นะครับปริมาณกรดที่สูงสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือเรากินด่างลงไป
ให้มันเป็น balance
พอกรดมาเจอด่างมันก็ balance ลงมามันก็ pH ลงมาปกติแต่เป็นเพียงชั่วครู่แค่นั้นเอง
ฮะ
แล้วอีกสักระยะต่อมามันก็กด
กลับขึ้นมาอีก
กลับขึ้นมาเป็นอีก
แต่อันนี้
ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ถ้าวางขายก็ขายได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะไปเข้าประกวดได้
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดกับเขา
อ๋ออย่างนั้นเขาก็แทบก็จะแทบไม่ตกไปเลยครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือ
เขาไม่เอา อ๋อ ฮะ
patent ไว้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้น
ฮะ อ๋อแน่นอนมันเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม
เคอร์มาแม็กซ์